สภาพใหม่กิฟครับฮาเล่ครับตัวนี้มาแล้วว่าโอ้แตกอีกแล้วครับ
ฮาเล่อีกหนึ่งตัวค่ะมิกกี้เมาส์มาตัวหนึ่งค่ะ นี่ แจมแจมแจม
The Rolling Stone
ล่าสุด สวัสดีค่ะพบกับช่องแป้งจี diary เช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมารีวิวกระสอบเบอร์สามนะคะป้ายเรือใบชมพูทุกคนค่ะถ้าใครสนใจนะคะอยากเอาไปเปิดแบบแม่ค้าแบบไปลุ้นๆกันนะคะสามารถสั่งทาง ไลน์ แอดของทางร้านได้เลยนะคะ แอท หกสามศูนย์ jnoii ค่ะส่วนไลน์ตัวนะสามารถไปเจอกันได้ทางไลฟ์สดนะคะ TikTok แป้งจี roottshirt ค่ะทุกคนค่ะไปทุกวันนะคะแปดโมงเช้าเจอกันกับแม่ค้าได้เลยค่ะใครอยากได้แบบราคาพิเศษราคาเบาๆนะคะสามารถไปกดในตะกร้าเหลืองได้เลยนะคะมีโค้ดส่วนลงส่วนลดด้วยนะในทาง TikTok นะคะทุกคนค่ะลองเข้าไปติดตามชมกันได้จ้าป้าก่อนอื่นนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะคะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับไปทุกคน ทั้งหมวกใส่ทั้งแว่น
มาทุกคนมาเจอกันกับอีกหนึ่งกระสอบนะครับเบอร์สามนะครับป้ายเรือใบชมพูนะเป็นกระสอบเบอร์สามนะครับมีจำหน่ายนะครับที่เพจ roottshirt นะก็สามารถทักไลน์นะครับทักเพจมาได้เลยเนาะเดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ นิ้วแม่ค้าได้ไหม ป้ายนี้สามารถเปิดคัดออนไลน์ได้นะครับเปิดคัดหัวผ้าออนไลน์ได้นะเดี๋ยวให้แม่ค้าเขาคัดให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวันนี้แหละว่ารีวิวหัวผ้ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใครอยากยกกระสอบยกลูกเลยประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะป้ายนี้เลยนะครับเรือใบชมพูนะมีจำนวนจำกัดนะทุกคนนะใครมาก่อนลั่นก่อนนะน้ำสองสามารถเหมาได้นะครับนับตัวนะเก้าบาทนะ นับตัวให้ไม่สนใจสภาพนะเก้าบาทค้าไปทุกตัวแหละนะ งบน้อยไม่อยากซื้อแบบยกกระสอบนะก็สามารถคัดหัวออนไลน์ได้แต่ถ้างบงบน้อยกว่านั้นอีกก็สามารถซื้อได้ทาง TikTok Shop นะครับกระเป๋าเหลืองนะมาเริ่มตัวแรกกันเลยฮะเดี๋ยวหัวผ้าเดี๋ยวมาดูที่ท้ายคลิปได้นะครับเดี๋ยวเรารวมหัวผ้าให้ดูนะว่าสามสิบตัวจะได้อะไรบ้างนะครับอย่างนี้ก็โยนน้ำสองไปเลยนะแบรนด์มานะฮะตัวแรกฮะ Under Armour ฮะ เก็บนะ
นี่ครับแบรนด์อีกหนึ่งตัวครับป้ายรัสเซลค่ะ
ลายสวยฮะลายสวยลายสวยงานขายนะ เบอร์สามตัวนี้สภาพผ้าค่อนข้างสวยนะครับอุ้ย
อืม
โอ้ โหอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยโอ้ดูป้ายดูป้ายออสปอร์ต
โอ้
ออสปอร์ต งานอะไร
คิดว่าอีมิเนม
งานแต่ลายสวยดีนะตัวนี้เป็นงานเก่าครับทุกคน เนี่ยงานเก่าครับป้ายออสปอร์ตนะงานอะไรไม่รู้ดูงามตา อุ๊ย อุ๊ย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 เอาแล้วว่ะ แม่ค้า ดูดูด
เอูาแตกเว้
เอาแล้วเอาแล้ว
ย
สภาพใหม่กิฟครับฮาเล่ครับตัวนี้ฮาเล่นะฮาเล่ อันนี้ก็น่าจะงาน งานเก่านะครับแต่ไม่แน่ใจว่าหน้าใครนะ
แชมเปี้ยนปะ
พูดหน่อยนะครับ โดนเลย ลายสวยครับ
งานพาสเทลค่ะนี่อันตอนก่อน มันต้องมีอะไรแน่ๆ
มันก็คืองานเก่าแหละนะแต่คือสภาพแบบเซเลบจัดๆอะ <laughs> ดูสภาพนะ
เซเลบจริงเอา
มาแล้วว่าโอ้แตกอีกแล้วครับแตกอีกแล้วเอา
ฮาเล่อีกหนึ่งตัวค่ะ
สองตัวท่วมฮะสองตัวท่วมฮะอย่างนี้ฮะ
เฮ้ยผ้าดีอยู่นะ เอาจริงผ้าดีนะ สีผ้าสดเนาะ
ลายปลาครับลายปลา
มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะทุกคน
แก๊สมังกี้ฮะ
ลายปลาจริงๆซีเวิล ลายปลาจริงๆทุกคน
เดี๋ยวตอนสุดท้ายมาสรุปให้ดูอีกทีนะครับนี่ครับ สีพาสเทลนี้ก็ไปอย่างนี้เลยนะสีสันสดใสลายหวานพาสเทลนะ
พาสเทลเหมือนกัน
ลายท่วมจริงอ่ะโอ้โห
สวยจัด
โอ้โห
แล้วสภาพแบบอืมเป็นไงล่ะ
ใสใหญ่ด้วย มาครับลายท่วมครับตัวนี้
สภาพดีนะ
งานเก่าไหมแต่เข็บเดี่ยวไหม เดี่ยวครับแขนเดี่ยวครับ
โอ้
Made in ยู เอส ครับแขนเดี่ยวชายคู่นะ
มีกสิทธิ์
อ่ามีตอกลิขสิทธิ์ลิขสิทธิ์ชัดเจนฮะดูลาย แม่ค้ามือดีจริงๆฮะตัวนี้สุดยอดนะ คือคือดึงแล้วไม่มีอะไรก็คือดึงตัวใหม่เลย
ไม่เอา ใช่
เวนเทเอาไปคองานเก่าครับ
เห็นปะเฮ้ยอันนี้ ลองการ์ตูนคิดว่าในอันนี้ ป้ายห้อยออเนลต้าเลยนะทุกคนผ้าสวยมาก
ลายธงครับเนี่ยผ้าใหม่กิ๊บเลย
เออทำไมเป็นเบอร์สามที่ป้ายสวยผ้าสวยอะทุกคนดู
อ้าว มาอีกแล้วครับมวยปั้มฮะ จอห์นซีนา แต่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 
เฮ้ยอันนี้คืออะไรทำไมสวยจังเลยอะ
ยังดื่มด่ำของกูไม่จบเลย
<laughs> เฮ้ยอันนี้สวยอยู่นะดูดิ
อะไรครับเนี่ย
ถูกพ่อค้านะ
อื
ใช่มุ้ย
ม
ใช่มุ้ย
น่าจะเป็นงานเบสบอล
<laughs>
ตัวนี้งานเบสบอลครับผม ปีสองพันสิบสามโอ้โหลูกนี้
ใช้ได้ใช้ได้
ลั่นฮาเล่สองตัวมวยปั้มก็มาเบสบอลก็มี
อันนี้เป็นงานเบียร์นะคะสภาพสวยอะทุกคน
ห้าห้าสิบครับตัวนี้
อ๋อผ้าสวยจังเลยอะ
ห้าสิบห้าสิบ
นี่บอกว่าเป็นเบอร์สามนี่แทบจะไม่เชื่อเลยนะเนี่ย อันนี้งานดับเพลิงค่ะ ผ้าสวยจริงๆ ถึงขั้นเก็บ <laughs> งานขายเกือบทุกตัว อ่ะ แบรนด์แชมเปี้ยนค่ะ
จะให้ดูว่าน้ำส่งน้ำสองเบอร์สามไม่ได้น่าเกลียดนะ
ใช้ได้ มันไปได้นะทุกคน อันนี้ให้น้ำสองไปค่ะ
โอ้แต่เซตนี้มันออกป้ายคอแปลกๆเยอะนะ
แทบจะแบบว่าเก็บทุกตัว
ออกมาแบบ กังวลเลยกลัวหลุด
อ่ะ น้ำสองไปค่ะ สวยจัดน้ำสอง
ขอเป็นวงเถอะตัวนี้
นะคะ น้ำสองไป อ่า เหมือนงานป่า
ไม่มั่นใจงานอะไรครับแต่สภาพเซอร์จัดฮะ เซอร์จัดจริงๆโอ้โห เออว่ะเหมือนแบรนด์ที่เองบอกเลย
ใช่ ที่อยู่ในป่า
แต่ว่าลายมันเดือดขึ้นไง
สายมอไซค์นะ แต่ สกรีนแตก อ่ะ อันนี้สายมอไซค์ค่ะ
อื
แม่ค้าคิดว่ามันนิวาน่ามาแล้วเนี่ย
ม นึกว่าเนวาน่ามาซะแล้วนะ
คิดว่านิวาน่ามาซะแล้ว
น้ำสองไปก่อนเลยนะ
งานทีมใช่ไหม
เอ็น เอฟ แอล
อ่า
ลายสแตมป์ครับลายแผนที่ฮะ อู้ออกสวยว่ะ นะ
มา มิกกี้เมาส์มาตัวหนึ่งค่ะ นี่ แจมแจมแจม
ไนกี้ครับ
สดมาก เออ
ก็คือถ้าใครชอบงานลายสวยอ่ะพ่อค้าแนะนำลายป้ายนี้เลยนะเอาจริงลายสวยอะออกเยอะ
ในรถค่ะ
เนี่ยลายสวยงานเก่าเงี้ยโอ้ยสัมผัสมือหลุดเลยเนี่ย เนี่ยฮะ ลายสวยงานเก่าเงี้ย
ให้น้ำสองไปนะคะ ลายดีนะเนี่ย ให้น้ำสองไปค่ะ
The Rolling Stone แต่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 
ผ้าสวย จริงเหรอเธอ ทำไมมันมองไม่ค่อยเห็นเลยอะ
แต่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  ปั๊มคอนะไซส์ เอ็ม
อันนี้อะไรมีไหม น้ำสองไปค่ะ <laughs> น้ำสองจ้า ฉันต้องมีอะไรแล้วแหละ
โอ้โห เอามาครับว่าไง
ไม่มี <laughs> ไม่มีอะไร
พ่อค้าน่าจะเป็นงาน เบสบอลไหมเหมือนเบสบอลฮะไซส์ใหญ่นะตัวนี้
งานแบรนด์ครับ Adidas ค่ะ ไปงานขายก่อน ผ้าสวยอยู่
แบรนด์ฮะ Under Armour ฮะ
นี่ครับ ได้ลายหน้าหลังอะ ให้น้ำสองไปค่ะ ผ้าสวยนะ เกินอะ เกินเบอร์สามไป มาครับ งานการ์ตูนออกอีกหนึ่งนะคะ
ปั๊มคอเป็นดิสนีย์เลยนะที่บอกครับเบอร์สามเนี่ยผ้าเกรด
นิดนี่
A ก็มีนั่นเองเนี่ยเกรด A เลยน้ำสองเกรด A เลยครับ สวยๆเลย
ของแม่ค้าเป็นไนกี้นะทุกคน แต่ให้น้ำสองนะ
เอาลายสวยมาอีกหนึ่งครับ
ผ้าสวยมากอะทุกคน มาค่ะ ของแม่ค้าได้งานมิกกี้เมาส์ค่ะ ป้ายห้อย
โอ้โหแม่ค้านี่
ป้ายห้อยแบบมิดนี่เลยเนี่ย
ได้แต่มิกกี้เมาส์งานเก่าอย่างเดียวเลยนะ ทั้งปั๊มคอทั้งงานป้ายคอมาหมดฮะ ลายสวยฮะตัวนี้
<laughs>
เอา ยังไงผ้าขาว
มุยมุย
คล้ายๆแชร์ดีแชปปิ้นฮะ สภาพเซอร์จัดฮะทุกคน เข็บเดี่ยวนะตัวนี้งานเก่าแท้นะตัวนี้
อันนี้ไม่ได้แม่ค้าไม่แน่ใจจริงๆนะทุกคนว่ามันเป็นลายอะไรอ่ะเนี่ยทุกคนลองดูก่อนนะ
โคลัมเบียครับ แบรนด์โคลัมเบีย สีสันสดใส ลายสวยงามครับ
ของแม่ค้าได้ไปงานมัดย้อมนะคะ น่ารักมากค่ะทุกคน
เอา เอาเลย เอา เอา แนทคาเอา
เฮ้ ยป้ายห้อยด้วย มาค่ะทุกคนแม่ค้าป้ายห้อยค่ะ จึงจึง
ต่อปี ต่อปี มีต่อปีครับตัวนี้
ไหนอะ ป้ายห้อยป้ายห้อย
ป้ายแชมป์เลยนะ
อื มเอาวะ
สวยครับ ดีสมชื่อจริงๆนะตัวนี้นะ เรือใบชมพูนะทุกคนนะ เรือใบชมพู
กลัวลืมป้าย ป้ายสวยมากทุกคน สภาพดีมากนะคะ เก็บไว้งานขายก่อนจ้า
งานดับเพลิงฮะ ดับเพลิงตัวนี้ตะเข็บเดี่ยวเลยนะเนี่ย โอ้โห
อืมต้องมีอะไรหรือเปล่า
เก็บเดี่ยวครับ เก็บก่อนฮะ
ไนกี้ป้ายห้อยค่ะ
ท้ายคลิปนะครับ มาสรุปให้ฟังนะว่าเราได้หัวผ้าอะไรบ้างนะครับ ลูกนี้บอกเลยรีวิวออกดีจัดฮะ นี่ฮะ งานลายสวยครับ
เป็นเหมือนแค่ลายปั่นอะทุก คนเหรอ
no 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 no
เหรอคืออะไรอะ
อันนี้เอเลี่ยนครับ เอเลี่ยนงานเก่าครับ โนรูฮะ
น้องคิดน้องคิดว่างานงานแบบลายปั่นซะอีก
โนรูครับ น่าจะปีประมาณสองพันครับ ปีประมาณสองพันครับตัวนี้ งานบาสครับ เอเลี่ยนนะ ได้ราคานะตัวนี้นะ โนรู โนรู อะไรอีกแล้วครับ โอ้ ลอนจอนตัวที่สองฮะ ลอนจอน ลอนจอน
อันนี้ลายสวยมากทุกคน เอาเป็นงานขายไปก่อนนะ สภาพแจ๋วเลย
ได้สวยนะตัวนี้
ให้น้ำสองเลยจ้าตั้งแต่เปิดมาเรายังไม่เห็นที่แบบว่าเป็นเบอร์สามที่มันเละหรือว่าขาดรูเยอะๆหนักๆจนแบบต้องทิ้งอะไม่มีเลยนะ เนี่ยสวยทุกตัว ลายปลามาหนึ่งค่ะ เนี่ย ดูทุกคนลายแบบนี้
ยกลูกคุ้มฮะ ป้ายนี้บอกเลยยกลูกคุ้ม
มีให้ลุ้นแบบหลายงานมากๆ อ่า งาน Adidas ค่ะทุกคน
ลายหมูฮะ โอ้โห มันจัด
ลายแบบท่วมจัดทุกคน ในหน้าหลังอะ
แท็บเอาฮะแท็บเอาปั๊มคอไม่เคยเห็นนะลายนี้นะแท็บเอาปั๊มคอครับ
อืม
แต่ก็ให้น้ำสองนะตัวนี้อ้าวบอกเลย
มอไซค์ เอ้ย มอ ลายรถ ลายรถ ลายมอไซค์
ลายรถลายรถ
อืม
แอนวิวเหมือนกันครับ
ฟอดฟอด
แอนวิวแดงฮะ
ให้น้ำสองไปนะคะ
ไปฮะลายฟอนต์น้ำสองฮะ
โอ้โห ลายดีจริงทุกคน ลายดีผ้าสวยแบบสกรีนหน้าหลังทุกคน
เนี่ยเกรด A เราจะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยคือเกรด A นะผ้าใหม่เลยครับผ้าใหม่ ผ้าใหม่นะแต่ตัวนี้มีสกินลอกมีสกินอะไรหน่อยนะแต่ก็พอเป็นเกรด A ได้ครับไม่มีตำหนิเปื้อนขาดรู
อันนี้งานแบรนด์ครับ นี่ รัสเซล รัสเซล แต่ให้น้ำสองนะ สกรีนมีแตกร้าวบ้างเล็กน้อยทุกคน
ไปฮะ
อันนี้ของแม่ค้านะคะ งานพาสเทลเลยทุกคนค่ะ
คัดนี่หลุดได้ง่ายๆนะทุกคนเพราะว่าป้ายคอมันแปลกหมดเลยฮะไม่เคยเจอเลยนะ
ได้โคคาโคล่ามาตัวหนึ่งครับ
แต่คืองานมันงานป้ายอ่ะ เนี่ยดูมันลายอย่างเงี้ย ลายอย่างนี้ก็ไม่กล้าทิ้งเหมือนกันนะดูดิ มันอาจจะมีอะไรก็ได้นะแต่ก็เอาไปนะ เอายังไง
อันนี้น่าจะเป็นงานทีมหรือว่างานกีฬา
โอ้แต่เก็บเดี่ยววะ เก็บเดี่ยวขอเก็บก่อนแล้วกัน
ป้ายแปลกๆเหมือนกันนะทุกคน อันนี้ขอเก็บก่อนแล้วกันนะ
ไลท์อีกูดครับนะคะเขาชอบแบรนด์นี้นะเพราะผ้านิ่มฮะ ไลท์อีกูดไลท์อีกูด
อันนี้เป็นงานทีมนะ หน้าหลังเลย ให้น้ำสองไปนะคะ
นี่เกรด A มาอีกหนึ่งครับนี่
เออสวยว้าวมากอะ
แบบนี้เนี่ยเกรด A เลยเนี่ย
นี่ของแม่ค้าก็นี่เลยครับ บอกเลยว่าสวยมาก ผ้าดี
งานปักครับ โอนาวี
นี่ครับ ได้สกรีนหน้าหลังเลยนะ โอนาวี เฮ้ย ผ้าสวย เก็บก่อนละกัน
เสื้อสายทีมครับ
สวยๆ นี่ค่ะ ให้น้ำสองไปนะทุกคน
เชฟโรเลตฮะ
ดูลายข้างหน้านะทุกคน แล้วป้ายห้อยไง เก็บก่อนนะคะทุกคนค่ะ
โอ้ผ้าห้าสิบห้าสิบครับ สภาพแมคโดนัลล์แบบ เซอร์จัดใช้คำว่าเซอร์มาก
เฮ้ยอันเนี้ยป้ายห้อย สาม เอ เลยอ่ะ อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะทุกคน ผ้าดี
เอ็น เอฟ แอล ฮะ
อันนี้นะคะ น้ำสองจ้ะ
นี่ก็น่าจะลายเสือเสื้อทีมนะคิดกัน นะฮะ
สีแบบงานพาสเทลมากค่ะของแม่ค้า ให้น้ำสองไปนะคะทุกคน
น่าจะเฮอร์เล่นะตัวนี้
นี่ค่ะ ของแม่ค้าก็ให้น้ำสองนะ
แต่
สีสดมาก
เฮอร์เล่มันแบบเฮอร์เล่งานเก่าอะทุกคน
เก็บอีกแล้ว
ไม่กล้าทิ้งอะ
อู้ โอ้โห มีตอกตรงตอกปีนะทุกคน ผ้าสวยมาก ด้านหน้าเป็นลายน้องมานะ โห ชอบจริงอะ
พาเทลครับพาเทล
อ่ะ อันนี้แม่ค้าก็ได้เป็นสีแบบงานพาสเทลนะคะ สกรีนหน้าหลังเลยทุกคน ให้น้ำสองไปนะ
ลายสวยครับแต่ไม่เก็บแล้วให้น้ำสองแล้วนะตัวนี้
<laughs>
บอกเลยถ้าตัวไหนไม่เดือดจริงไม่ไม่เก็บแล้ว
อ่า อันนี้แม่ค้าก็ให้น้ำสองนะ ผ้าดีนะทุกคน ผ้านิ่มอ่ะ สังเกตเลยผ้านิ่ม
งานทีมครับ
อ่ะ นี่ งานแบรนด์ครับ ไนกี้นะ ให้น้ำสองเหมือนกันนะ ไนกี้ก็ให้น้ำสองนะทุกคน เนี่ย น้ำสอง สีสันสดใสมาก จะทิ้งได้ยังไงอ่ะ
เบส เบสงานเก่าตะเข็บเดียวแน่นอนตัวนี้
อ่ะ งานเก่าเข็บเดียวนะคะทุกคน จะทิ้งได้ไงเนี่ย เนี่ยเบอร์สามก็มีออกงานเก่าเข็บเดียวอยู่นะทุกคน
เนี่ยอย่างนี้เนี่ย เอาแต่ให้น้ำสองไปนะ สิบเอ็ดสิบเอ็ดครับงานวันวัน
อ่ะ
จัสติกลีก
มาหานี่ งานแบทแมนนะครับ จัสติกลีก
รีวายครับรีวายห้าศูนย์หนึ่งฮะ
เป็น ออกสองกระสอบเลยนะรีวาย น่ารักค่ะหนูชอ
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเลยไหม
บสนุปปี้ดูสนุปปี้
ไม่เห็นนี่ดิเราจะเห็นเลย
สนุปปี้
อ่าสนุปปี้ก็สนุปปี้สนุปปี้
น่ารัก ไซส์ เอ็กซ์ แอล
สั่นกระดิ่งอยู่ติ้ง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 นี่
เอออันนี้แม่ค้าชอบ เป็นการ์ตูนที่แม่ค้าชอบ น่ารักมาก
Star Wars ครับ
โอ้ยผ้าสวยอะทุกคน อันนี้ให้น้ำสองนะคะ
โอ้โหลายรถฮะแต่รถแบบ
ในฟอนต์
เซอร์จัดอะ
สกรีนมีแตกร้าวบ้างเล็กน้อยทุกคน
น่าจะอนิเมะครับตัวนี้
เอาจริง
อนิเมะ
อ่า ของแม่ค้าเป็นงานแบรนด์แชมเปี้ยนนะคะ นี่ แชมเปี้ยนให้น้ำสองนะ
เป็นงาน แต่ตัวงานเก่าจริง เดลต้าโปอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นงานฟอกอะฟอกก็คืองานแบรนด์เหมือนกันเนาะอันนี้ได้งานป้ายห้อยเลยนะเก็บก่อนไหม
ได้
มันป้ายห้อยอะไม่กล้าเลยไม่กล้าโยนเลย
โอ้โหวินนี่เดอะพูฮะ
โอ้
วินนี่เดอะพูฮะเหมือนเราไม่เคยได้พูเหมือนกันนะ
จริงอะไม่เคยเคยได้แต่แบบว่ามันเซอร์อะอันนี้คือสภาพสวยจัด
โอ้โห สวยด้วยไซส์ใหญ่ด้วย
โอ้โห
โอ้โห
ดีอะ
ดีอะ ดีงามฮะ
ป้ายเนี้ยดี อันเนี้ยป้ายห้อยด้วยนะอันนี้พ่อค้าจะให้น้ำสองเลยหรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อนให้น้ำสองไปเลยเนาะ
อืม
<laughs> เหมือนเห็นอีกแล้วโปเกมอนค่ะโอ้โหสีจี๊ดมาก สีแบบสดมากอะเกรด เอ ได้เลยนะเนี่ยทุกคน
อืม ไม่มีผ้าพื้นไม่ปนขอบปกฮะ
อืมมันเลิศตรงนี้แหละ โอ้โห เนี่ย
ดูเดือดจริงๆ
เกรด เอ แบบกริบมากอะทุกคน สีแบบจี๊ดจ๊าด
ดูเดือดครับดูเดือด
ลายฟอนต์ค่ะ <laughs> อันนี้จ้าลายฟอนต์นะลายฟอนต์ให้น้ำสองไปค่ะ มา เอ่อ ให้มาเวลตัวหนึ่งทุกคนนี่ครับ
หมดแล้วครับผมอ้าวสองตัว
ยังจ้ามีตรงนี้อีก อ่าลายฟอนต์ให้น้ำสองไปครับ
ขอหนาได้เข็บเดียวครับ
ว่าตัวละแสนมีว่าเรา
<laughs> ไม่ออกตัวละแสนเลย
มา เอ
แต่ชนะละ
แม่ค้าสรุปให้ฟังครับว่าได้อะไรบ้างครับสำหรับกระสอบนี้นะ
ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการเปิดกระสอบเบอร์สามป้ายนี้เลยครับทุกคนค่ะเรือใบชมพูนะคะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะไม่สะดวกที่จะยกเป็นลูกนะคะสามารถสั่งให้ทางร้านนะคะเปิดเป็นการคัดหัวให้แบบนี้ก็ได้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าสามสิบห้าตัวเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทนะในการเปิดคัดหัวนะว่าจะได้อะไรกันบ้างนี่มีเสื้อวงมาตึงตัวนะคะทุกคนค่ะโรลลิ่งนะครับแล้วก็ที่สำคัญจ้ะฮาเล่ก็มานะคะไม่ใช่มาแค่ตัวเดียวนะมาสองตัวผ้าสวยมากนี่ครับงานการ์ตูนนะคะดิสนีย์นี่มิกกี้มงมิกกี้เมาส์มีนะคะนี่เลยจ้า Star Wars ก็มาครับสนุปปี้ก็มานะทุกคนเนี่ยไซส์ค่อนข้างสวยเลยนะคะตอนนี้ครับนี่น้องภูน่ารักมากทุกคนโปเกมอนค่ะสีสดใสมากๆเลยแล้วก็มีมาเวลค่ะแล้วก็มีนี่ครับมนุษย์ต่างดาวนะแล้วก็นี่เลยนะคนนะเข็บเดี่ยวก็มีให้เห็นนะทุกคนบอกเลยว่ากระสอบเบอร์สามตัวนี้นะมีเข็บเดี่ยวให้แบบเห็นหลายตัวมากๆเลยค่ะ นี่ครับแล้วก็ได้แบบลายเต็มนะคะนี่เลยครับใส่ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะแล้วก็มีตัวนี้จ้ะได้ลอนจอนนะทุกคนนี่ครับลอนจอนหนึ่งตัวนะจ๊ะแล้วก็มีสายฟ้าค่ะแล้วก็มีตัวนี้นะคะนี่เลยจ้ะสวยมากที่สำคัญทุกคนได้นะคะแบบงานป้ายห้อยเลยครับนี่ครับไซส์สวยมากๆเลยค่ะแล้วก็มีตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะคะ นี่ครับ นี่มีแต่สวยๆนะทุกคนเนี่ยลายรถแบบท่วมๆเลยนะคะงานแบรนด์นี่ครับก็มีจะมีงานแบรนด์ด้วยนะนี่เลยค่ะโหกระตรงการ์ตูนท่วมอยู่นะโคคาโคล่าก็มีให้เห็นหนึ่งตัวนะคะอันนี้คือลายแบบลายหน้าหลังผ้าค่อนข้างดีนะแล้วนี่ครับได้ลอนจอนสองตัวเลยนะสกรีนหน้าหลังผ้าสีสดมากๆเลยครับแล้วก็ได้เป็นลายปลานะคะแล้วก็จบด้วยนี่ครับงานอนิเมะนะทุกคนนะนี่เลยครับประมาณนี้เลยบอกเลยว่าป้ายนี้คือสวยมากๆทุกคนค่ะถ้าใครอยากลุ้นนะเนี่ยสามารถสั่งแบบยกกระสอบได้เลยนะคะสนใจสามารถทัก แอท หกสามศูนย์ jnoii ของทางร้านมาได้เลยนะคะบอกเลยว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะไปถ้าใครสนใจรายตัวก็อย่าลืมไปชมทาง TikTok แป้งจีroottshirt ได้เลยครับทุกคนไลฟ์สดทุกวันนะคะแปดโมงเช้าเจอกันกับแม่ค้าได้เลยหรือว่าใครหางานที่แบบราคาย่อมเยานะคะสามารถไปกดในตะกร้าเหลืองทาง TikTok Shop ได้เลยนะครับตอนนั้นก็บอกเลยว่าสามารถใช้โค้ดส่วนลงส่วนลดได้ทุกคนวันนี้ไปแล้วนะคะฝากกดติดตามด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะถ้าชอบคลิปประมาณไหนสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างได้วันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย